Last player standing.
โดนหนึ่ง
Spike planted.
โดน โดน เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cat Order เช่นเคยครับ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม Valorant ครับผม ไม่ได้เล่นมานานมาก วันนี้ก็ลองจะจับเอาเป็นคลิปนี้แล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้เราจะไปลงแรงกันครับผม ตัวที่ผมเอาไปคือเป็น Reyna นะครับผม เป็นตัวหลักๆที่ผมเล่นเลย แล้วก็ยังไงจะ เล่นดียังไงหรือไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ไป ขอให้ทุกท่านรับชมให้สนุกนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ยังไงก็วันนี้ไป รอชมเกมกันเลยดีกว่าเนาะ Let's go มาฮะด่านแรก โอ้โห จะไหวไหมเนาะ ไม่ได้จับนานมากครับ เดี๋ยวก็ <coughs> ขอยืดเส้นยืดสายแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ไม่ได้จับนานจริง โอเค ถ้าจะจำไม่ได้แล้วมันเล่นยังไงเนี่ย <laughs> มาฮะ ตาแรกของสัปดาห์นี้ <laughs> Valorant ไป นิ่งไว้ โอ้โห สั้นยาว อยู่กันเยอะ อยู่กันเยอะ อยู่กันเยอะครับ เยอะจะจัดเลย อู้ระเบิด ระเบิด ระเบิด
Reloading.
โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย เกือบตายแล้วครับผม ไฟมา
Reloading.
โอ้โห ไฟมา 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 มีใครมา ฟินิก ฟินิก ฟินิก
Blocking sight.
เจ็ด
Enemy spotted.
เจ็ด โอ้โห อยู่กันเยอะมากอะ
Reloading.
มันเป็นสไปร่วง สไปร่วง เก็บ เก็บก่อนเฮ้ยเลน่า ไม่ได้ตัวอะไรเลย
Reloading.
เฮ้ย แต่ทีมเราได้อยู่นะ เหลือของสองคนครับเหลือสองคน เราต้องการตัวที่เ พิ่มเลือดว่ะ
One enemy remaining.
Removed.
ดูอยู่ไหนวะ เซตอยู่บนเหรอ อยู่บนฮะ อยู่บน อยู่บน
Okay,
เรียบร้อย
message. The
ว้าว ไม่ได้คิวเลย อะไรวะ <laughs> อุ้ยเศษ เศษ silver ด้วย วันนี้ผมอยากขึ้น silver ขึ้นได้ปะวะ โอเค เก็บปืนไว้ก่อน แล้วก็ เอาเป็น นี่แล้วกัน ไป ไปฮะ ตาที่สอง จะได้ไหมเนาะ ตานี้ เมื่อกี้อาจจะฟุกก็ได้ อยู่ไหม B ว่ะ ท่านผู้ชม B เยอะ B กลาง อยู่กลาง อยู่กลาง ผมได้ยินอยู่นี่ตัวหนึ่ง
Enemy spotted.
โอเค โอเมนวะ
Still in sight.
One enemy remaining.
อือ ว้าวหายตัวไป เอ้ยโอเมน โอเค สามตัว แย่ โอ้วะมันเหมือนกันนะเนี่ยกลับมาเล่นเนี่ย <laughs> ไปฮะตาที่สาม นำก่อนสองศูนย์ อยู่ไหม อยู่ B เข้า B ครับโอ้ แฟนทอมวะ อยู่ปะวะ <laughs> ตัดเลยตัดเลยตอนนี้ตัดเลย สองสองฮะสองสอง
One enemy remaining.
อีกหนึ่ง โอ้โห
Last player standing.
อยู่นี่อยู่นี่
B B B go B go B.
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ในนั้นแหละ
Clutch.
โอ้โหยิงอะไรของเธอน่ะ มาฮะตาที่สี่หรือเปล่านับถูกนับผิด อืม ตาที่สี่ว่ะมีอันติด้วยนะ ผมมีอันติอยู่นะเนี่ย โอ้โหโอ้โหเยอะจะจัดเยอะจะจัด ใครก็ได้ยูที
Cutting their vision.
Bomb buddy out.
มีฮิวปะวะ เสร็จเสร็จเสร็จพรามบอทไปแล้ว
Cutting their vision.
Enemy spotted.
ฟินิก มืดบอดมองไม่เห็น ยิงอะไรวะ โอ้โหโดน ยับยับเลยเลือดก็ไม่มี ว่าติแม่งเลย
Last player standing.
อืมไม่ตาย ถ้าตายแล้วโดนอันติเมื่อกี้น่าจะได้อยู่นะ แย่จัง ได้ปะ
Thirty seconds left.
เฮ้ยมันกดปืนลงต่ำจังวะ ฟินิก หลังหลังหลัง หลัง โดนหนึ่ง
One enemy remaining.
สอง บอม เฮ้ยทำไมยิงไปโดนวะ
Ten seconds left.
เรน่าวะลบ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  ลบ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 เฮ้ยจิ๊บเฮ้ยจิ๊บ
Eight.
เอ้ย เอ็ดว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เขาทำได้ไงวะ จี จี ฮะ จี จี เลยฮะ เฮ้ย สุดยอดเลยอะโอเค เดี๋ยวเราจะทำได้บ้างแบบนาย <laughs> โอเคครับปะตาที่ห้าแล้วมั้ง อันติก็หาย อันติผมหายนะ
There.
ระวัง
Careful here.
ไม่มี อยู่ บี วะ อยู่ ซี ครับ อยู่ ซี กันเต็มเลยมั้งผมว่าเนี่ยฮะ โอเมนวะฮะ เสียงโอเมนเมื่อกี้ ได้ยินปะ ไปแล้วหนึ่ง อยู่ปะ
One enemy remaining.
โดน
Spike planted.
โดน หายตัวไปอู้ เก็บหมดวะ เก็บสองตัวเองเหรอ อยากเก็บเอสจัง <laughs> โอเค เปลี่ยนปืนได้ละ ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ที่สามวะ ไปฮะ ตาที่เจ็ดแล้วมั้ง อ่า สี่หนึ่ง อยู่ปะ อยู่ไหม ไม่อยู่เก็บนะ ลอยมาลูกแก้วก่อนฮะลอยเอาติ
Joke's over! You're dead!
เฮ้ยฟินิกวะ ฟินิกวะฮะ มาไหม ไม่มาวะ C เหรอ โอ้กล้องกันอยู่ C เต็มเลยฮะ เราต้องระวัง B ไปก่อน C C
Nailed them.
อยู่อยู่ โดน ตาบอด ระเบิดอยู่นี่ มาติมาติมา มาติมา
Cutting their vision.
อยู่ปะ ระเบิดอยู่เนี่ย
One enemy remaining.
โดน
Reloading.
thirty seconds left.
อือหือเรียบร้อย อู้ ที่สองละ ระเบิดอยู่เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าผมจะโดนอันติแล้วนะเมื่อกี้
We wouldn't fight back?
เกือบเหมือนกันฮะถ้ายิงไม่โดนเมื่อกี้ก็น่าจะตาย ไปฮะตาที่เท่าไหร่วะแปดแล้วมั้ง ห้าต่อหนึ่ง อยู่ไหม อยู่ปะ จึ๊บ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  เสกเสกเสก
There.
เสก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 
Caution here.
เสกเสกตัวหนึ่ง มาไหมฟินิกฟินิกฟินิก
Cutting their vision. Still in sight.
เยอะจัด ขอขึ้นบนดีกว่าฮะ
They will cower!
จะได้อะไรมาเนี่ย อติวะ ไม่ได้ตาย กลัวอยู่ในหมอกเนี่ย เหลืออีกสี่ตัว อยู่ไหนวะ
Thirty seconds left.
อยู่ฐานเลยอะ อุ้ย
One enemy remaining.
โดนระเบิดอุ้ยเก็บสอง ได้ละน่าจะจบละ โอ้โหไม่จบด้วย แต่ระเบิดอยู่นั่นนะ
Ten seconds left.
น่าจะ เอยาว อือหือ อยู่ในรูนี้หมดเลยอะอยู่ในรูนี้กันหมดเลยเหรอ ไปต่อดีกว่าตาที่สิบแล้วปะหกต่อหนึ่ง อันติใช้ไปแล้วด้วย อืม บุกตะลุยไป ในใจอยากเก็บห้าแต่ดูสภาพแล้ว ไปแล้วหนึ่ง โดนหัวจ้า เลือดมา อืมอยู่นี่อีกสองตัว โอ้โหเกือบได้แล้วว่ะ
Spike planted.
หักนิ้วเลย เฮ้ย มือไม่เร็วพอฮะ ผมยังช้าอยู่ โดน สองครั้งโอ้โหเต็มหัว
Last player standing.
วัด โอ้โหไม่โดน ดูยิงเข้าโอ้โห วันฮิตผมอยากลองฮะเอาสไนไปกันดู <laughs> เอาสไนไปกันยาวดูฮะว่าเราจะกันได้ไหม ผมว่าน่าจะได้น่าจะน่าจะได้สักตัวหนึ่งอะนะผมว่านะเพราะว่าเราไม่ได้จับสไนกันมากมากโอ้โหสไนแพงด้วยนะ มาลองฝีมือกันดีกว่าฮะ มาดูดีกว่าตาที่สิบเอ็ดนะ มาไหม โดนจ้าโดนจ้า นี่นี่อันติมาด้วย อุ้ย จะหลบซ่อนฉันเหรอ
There.
เปลี่ยนเปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุมครับมันรู้ว่าเราอยู่นี่แล้ว มาไหม มาไหม ปล่อยลามบอดผิดที่แล้วเนี่ย ห้าสอง
One enemy remaining.
โดนหนึ่ง เก็บมา ฟินิกวะ ตายปะเนี่ยฮึบไม่ตายโอเค โอ้โหมา
Reloading. Hey, take flight, guys.
ไม่ทัน ได้สองตัว ได้ <laughs> สองตัวสไนแพง โอ้โหขึ้นมาละ เด้งขึ้นมาละที่หนึ่งฮะ ตามจริงผมจะเอาสไนตัวเนี้ยไปกัน B กันอ่า อ่าอะไรวะ <laughs> กัน B อ่ากัน B ด้วย เนี่ยเอามากันช่องเนี้ย แต่ดูแล้วเพื่อนเพื่อนก็กันอยู่ผมน่าจะไปกันกัน C แล้วกันเนาะ ไปดู C แล้วกันฮะ เดี๋ยวไปกัน C ไว้ C ยาว น่าจะจับได้สักตัวหนึ่งนะผมว่า ใครมันเปิดใหม่วะ ดูก่อน
Placing swarm grenade.
มาไหม เสียงอยู่ใกล้นะ
Fire in the hole!
B ฮะ เรียบร้อย alarm bot มี alarm bot อยู่ข้างหลัง โอ้โหไม่โดน เฮ้ย มันวางแล้วว่ะ ผมจะเสียสไนนี้เหรอเนี่ย
Spike planted.
โหคิวจอยมั้ง คิวจอยไม่คมอะเชื่อผม
Countdown initiated.
นั่นไง
Last player standing.
อือ บีรั่ว คือแบบบีรั่วแล้วจบเลย เสียสไนเลยว่ะ เซ็งว่ะ
Headshot.
เซ็งจริงนะ กู้ไม่ทันด้วย อือหือเจ็ดสาม โอเมน โอเมโดน มันหาตัวอะไรอยู่วะโอ้โห
Don't die.
มันเอาส ไนไป
If you need help figuring out how, just ask.
<laughs> ตัวอะไรรอด วะมีเสกรอดเมื่อกี้ โอเค พอมีตังค์อยู่ฮะ เนาะ เหลือสองพันสอง มา มุมเดิมดูดิ อืมเฉียวหัว
Joke's over! You're dead!
พี่เด็กมาฮะ ขอขึ้น ขอขึ้น ยาก
Reloading.
แล้วแบบ
Last player standing.
โดนหนึ่ง มันรู้ว่าเราอยู่บน
Spike planted.
โดน โดน
Results. There. There. They will cower!
ผมลงไปผมตายแน่นอนว่ะ โอ้โห มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย ตัวคนเดียว โอ้โห เฮ้ย เซ็งฮะเมื่อ กี้
Last round before the switch.
Spend it all before it's gone.
เจ็ดสี่ เหรอฮะ ไปฮะ ไปต่อดีกว่า ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว <laughs> ไม่ได้นับ เมื่อกี้ ขึ้นเลย ขึ้นเลย หุ้ย มีคนอยู่วะ มีคนอยู่วะฮะ เซกเซกเซก <laughs> บุกตะลุยไป
Will not kill my ally.
โดน ร้อยนัดเลย วะโอ้โห
One enemy remaining.
คนละสองตัวสามตัว ลีน่า เลน่าอยู่นี่ เออเนี่ย อยู่ในรูนี่แหละ ดูมันเลย ดูมันเลย เข้าไปเลย มันกดปืนลงต่ำอย่างวะ เรียบร้อย
Tried.
เมื่อกี้ถ้าผม ไม่ได้กด skill นะ ผมได้เก็บห้านะเมื่อกี้
Don't
Switching sides.
เสียดายเหมือนกันโอเค
stress if I die. It was great knowing you all.
สลับฝั่งมาแล้ว สิบหก สิบหก สิบหกตัว สิบหกตัวฝั่งนู้น silver สิบเอ็ด อืม แปดต่อสี่ฮะ ไว้ใจไม่ได้ ยังห่างไม่มาก แต่ว่าใครจะถือระเบิดแล้วเนี่ย ใครถือระเบิดวะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Alarm bot out.
Alarm bot อี เอก็ เอ ไป ลุย ต่อฮะสำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับ
Do it again.
ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Cat Order ด้วยนะครับผม
Here.
ยังไงก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ครับ เข้ามารับชม อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมเพิ่มเลือดทีนึง ตาบอดไป
Cutting their vision.
ตาบอดไป
Enemy spotted. Deleted. Reloading.
ฟินิกอยู่
Found them.
อยู่บนปะ วางระเบิดแล้วนะ โอ้มือไม่นิ่งเลยฮะ มือไม่นิ่งไงไม่รู้ว่ะมือมันเหนียว เฮ้ยมีคนมาทางนู้นสามต่อสาม ท่านผู้ชม โอ้โห โดน เหลือฟินิก
One enemy remaining.
แอบไปก่อนแอบไปก่อน
Enemy spotted.
Last player standing.
โอ้โหไม่น่ารีบออกมาเลยวะ เสียดาย รีบออกมาเกินเมื่อกี้
Clutch.
ผมจะลองเอาสไนไป วัดอีกทีหนึ่งสไนแปะ <laughs> ผมเรียกว่าสไนแปะแล้วกันเนาะ โอเคเราจะเข้า เข้า B ได้ไหม
Here. Placing alarm bot.
แต่ผมจะลองเอาสไนนี้ไปวัดดู มันจะได้ไหม
Keep it cool. That's how you survive.
ไม่ได้เก็บผ้าเท่าไหร่เลยนะ น่าจะไหวอยู่นะฮะไปต่อดีกว่า โอ้เศษมันวางกำแพงไว้ อยู่บนปะวะสไนสองเหรอ โอ้ อืม
Reloading.
ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยอะไรวะ เมื่อกี้เต็ม
Reloading.
ไปซีแล้วกันฮะ อยู่ปะ มันต้องมีสักตัวโผล่มาเนี่ย โอ้โหหลังเราวะ
One enemy remaining.
<laughs> โผล่มาพอดีเลย ผมต้องเปลี่ยนปะ
Go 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 go. He's defusing, he's defusing.
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเมื่อกี้มันปืนอยู่ไหนวะสไนแปะ <laughs> ไปต่อดีกว่าฮะ
Placing alarm bot.
เมื่อกี้เสียปืนไปกระบอกหนึ่งแต่ก็ได้ปืนใหม่มา ผมจะซุ่มดีกว่าฮะผมจะเล่นแบบซุ่มบ้าง น่าจะมีน่าจะมีคนผ่านมาอยู่นะ ผมผมว่านะ ตามประสบการณ์เราแล้วเรามันน่าจะมีคนผ่านมาทางนี้ หรือถ้าไม่มาก็น่าจะ ไม่มาเลย <laughs> ไม่รู้ฮะ ผมน่าจะลองเสี่ยงดู แต่เขาบีกันแล้วนะ มีคนเห็นยูซีฮะ โอ้โห อยู่ ไม่มาวะ ตามประสบการณ์แล้วใช้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค
One enemy remaining.
เปลี่ยนปืน Phantom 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 จ้า ใคร เมื่อกี้ผมเห็นเลซี่อยู่อยู่ B อยู่ B นี่
Cutting their vision.
ไหนวะ อ้ายเกือบไม่ได้ ฮู้ยี่สิบต่อเจ็ด ดีนะถอยมาทันเมื่อกี้ ว่าแล้วจะโดนระเบิด ไป ไปต่อฮะ
Need help.
ไปต่อดีกว่าฮะสิบต่อห้าแล้ว ให้มันจบจบให้มันจบที่ตัวเรา สโมกมาด้วย รู้ปะเนี่ย
Enemy spotted.
รู้ปะเนี่ยว่าใครมา สโมกไว้ โดนหนึ่งว่ะ โดนลูกซองเก็บว่ะ เมียนติดละ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บ มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โห ถ้าเมื่อกี้มันมานี่
Last player standing.
ตายกันหมดแล้วเนี่ย สองตัววะ อื้อหือ ซ้ายขวาหน้าหลัง เมื่อกี้มองไม่ทัน
To dance?
ไป ต่อดีกว่าฮะ ตามประสบการณ์แล้วมันจะมาแอบซุ่ม อยู่นี่ตัวหนึ่ง
Placing swarm grenade.
นี่นี่นี่ นี่
Swarm grenade out. What's this?
มาไหม
Reloading.
เฮ้ ไม่มาเหรอ แต่เสกมันกันไว้แล้วนะ เสกโดนปะ เสียวหลังวะฮะ ไม่มีใครกันหลังให้เรา ปล่อย โอ้โห เราว่าก็จะซุ่มมันนะเมื่อกี้ โอ้โห พลาดได้ไงวะ
Alarm bot out.
เฮ้ย ได้อยู่
One enemy remaining.
Open up the sky ตัวเดียวเหลือตัวเดียว เฮ้ย อย่าแซงเรานะ ไม่ได้ห้าแต่ขอที่หนึ่งก็พอได้ไหม อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้มันซ่อนดีจังวะ alarm bot อยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมโอ้โห ชัดเจน ชัดได้ชัดเจน ไปไปต่อจ้า ไปฮะตอนนี้สิบเอ็ดต่อหก ผมก็ยังเก็บห้าไม่ได้
Placing swarm grenade. Swarm grenade.
โอ้โหนัดเดียว What บทจะแม่นก็แม่นจริงเว้ย อะไรวะ ดูดิ บทจะแม่นทีมผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย
Found them.
แย่จริงๆมันตายแล้วกดรัวเลย โอเมน ฟินิก
Last player standing.
คิวจอยอยู่นี่ มันกลับล่างมันกลับล่างอยู่หลังอยู่หลัง โอ้โห โอ้โห จะว่าเซอร์เขาว่าไงอยู่นะ ประมาทไม่ได้เลยฮะแบบ พอใกล้ๆจะจบนี่มันเป็นแบบอะไรที่แบบบีบคั้นหัวใจมาก เราจะลองเข้า C ดูเนาะ
Blow something up.
ไม่ได้เข้า C เลย
Be careful, be careful. There is up, there is up.
โอเคลองไป C ดูฮะถ้า ไม่มีตัวสไนเล็งไว้นะ
Up, up.
มีปะวะ ต่อหน้าต่อตากูเลย
Satchel out. Fire in the hole!
เฮ้ยหลบวะ โอเค
Go get him.
หมอกรอให้หมอกมันหายเนี่ย
One enemy remaining.
หลบก่อนหลบก่อน โอเมนตัวเดียว เรียบร้อย โอ้วีรบุรุษ ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดสินะ
Once we win, just dump all your tech in my lap.
Match point.
match point ครับ
I'll fix it up.
สุดท้ายแล้ว โอ้โห จี จี ดับเบิลยู พี เลย ไปฮะ
Can I get this?
match point ตาสุดท้ายเข้า A เหรอ โอ้เลน่ามาเต็มเลยฮะ โดน
Blocking sight.
ระวังระวังระวัง มืดอีกแล้ว หน้ามืด โอ้โห มันเดินไม่ดูเลยอะ เป็นอะไรที่แบบ
Enemy spotted.
เศษตายก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วมั้งผมว่า What อยู่นี้แหละ โอ้โหอยู่สองตัว
Last player standing.
<laughs> อยู่สองตัว เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าผมเก็บเรน่าได้แล้ว
Thirty seconds left.
แล้วเสกมันก็อยู่ตรงนี้ไง ดูดิ
Satchel out.
ไม่ work เฮ้ย work ว่ะตัวนึงตัวนึงตัวนึง
One enemy remaining.
ulti ไปเลย ulti ไปเลย ulti ไปดิ
Out of charges.
ulti
Here comes the party!
โผล่ไหม
Satchel out. My ult's not ready.
เฮ้ยอะไร
Ten seconds left.
<laughs>
Attackers win.
จี จี ดับเบิลยู พี อะ
I'm so proud.
โอ้โห จัดว่าเด็ดว่ะเมื่อกี้ มันไม่น่าบิงมาเลยนะเมื่อกี้ หลอกหลอกหลอกหมอกไม่ได้หรอก ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Valorant วันนี้เป็นไงครับผม สนุกไหมครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะนะครับผม ยังไงวันนี้ Cat Order ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเหมียวเมียวเมียวเมียว